คือเอาตรงๆคนอาจจะดูไม่เยอะแต่มันก็ยังมีคนที่รอคอยจริงๆอ่ะ คือคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาไม่มีคอมเมนต์ไหนที่ติดลบ <coughs> ติดลบเลย
ไหน <chuckles>
NPC มันอยู่ไม่ได้หรอกบางเฮาส์ พอเราไปขนของมาสร้างไงเราไม่ได้เอาบล็อกในโลกนี้สร้าง เพราะมันเป็นไปไม่ได้บล็อกบางอย่างมันก็ มีความสวยเป็นของมันไง ไอ้ด้านล่างนี่หลายตาหน่อยนะจะทำแบบโซนเขาเรียกว่าจะทำเป็นธีมประมาณว่าธีมป่า
เชื้อรา
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบอาณาจักรที่ถูกทิ้งร้างอ่ะ
อุ๊ย
ต้องพูดอย่างนี้
ข้างล่างนี่มัน สุสานในเมืองจีน
ก็มีเพิ่มมาเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยจะเพื่อนวิ่งดูแล้วก็มีตรงนู้น ตรงนู้นตรงไหนวะ ไอเนี่ยไอทะเล แล้วก็โซนหิมะสโนว์อันนั้นน่าจะเห็นแล้วเนาะเมื่อวาน ไอ้บ้านนะ
อา
ทะเลเป็นกรีนเฮาส์ของเราเราจะไว้ทำอะไรมาดูได้ไม่ได้วะ เลยแม่งเลยลืมปักทอสนี่วะ เอาทอสนี่มา มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ อันนี้ไม่สมดุลเลยอ่ะ เดี๋ยวแบบนี้จะแจกถ้าเล่นกันเสร็จแล้ว
เพราะมันคือปลาฉลามเนี่ยนะ
ข้อดีของฉลามคือมันไอ้นี่ไงมันลงลาวาได้
แต่เราไม่ได้กันลาวาเนี่ยสิ <chuckles>
My God Animal
อา ไปไหน
บอลอยู่ข้างล่าง
โผล่ขึ้นมาบนน้ำนะ
อืม
อ้อ
งอ
อ้อ
นี่ยามันอยู่นี่มา เอามาละ เอาไปอย่างละขวดนะนี่เหลือ4ขวด ส่วนของบอสยาแยกให้ละ3อันอยู่ซ้ายบน นี่เพื่อนไปไหน ในกล่องใช่มียาเฉพาะสายไอ้นี่ด้วยมีดีอยู่ซ้ายบน เป็นยาบวกเลือดแล้วก็สะท้อน damage เดี๋ยวต้องกินยากันนะเพราะว่าเราเล่น5คนมันลุยเดียวๆมันอาจจะไม่ไหวไง
แล้วก็อาจจะต้องไปอยู่สุดขอบแมปแล้วค่อยวิ่งกลับมา <chuckles> ตอนสู้
โอ้ยทั้งโลกแม่งมีวูดูอยู่อันเดียวมั้งที่ล่าได้วันนั้นอะ
อืม
ลอยได้ใครวะนี่ มันเป็นไอ้นี่มากกว่า ผมใช่จากไออีเวนต์นั่นอะ
เคยเห็นผึ้งสีน้ำเงินปะ
เอายากันไปหมดยัง เหลือสองชุดใครยังไม่ได้เอาไปอ่ะ
น่าเกลียดอะ <chuckles>
อืม
ไปให้ไกลที่สุดเดี๋ยวจะกินยา decrease enemy นะ กินเลยแล้วกัน ยาอย่าเพิ่งกดกินนะรอกินตอนสู้บอส นายหอยนางรมมาด้วย เอาไหมเอิร์ธ
หอยอะไรอ่ะ
หอยนางรม เปรียบเลีย ไป
เอ๊ะ
น่าจะเอาม้ามาน่าจะเร็วกว่าเปล่าวะ
วี ตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้ว
อ่า เอ้ย
เอ๊ะ
โดนแซงแล้วครับ
อ้าว
ช่วย
เดี๋ยวนะ ใครวางปืนไว้ตรงนี้เนี่ย
<chuckles>
โอ้โหโดน
<laughs>
ใครตายวะ
<chuckles>
เลย
ไม่ได้ดูหน้าจอเมื่อกี้ไม่ได้ดูหน้าจอ
ไม่รูดเชือกเอาแล้ว
อุ๊ย
อ้าว โอ๊ย
Oh my
กูเนี่ยโดน
โดนตัวอะไรตก เฮ้ย อยู่ไหนกันนะ ซ้ายใช่ไหม?
ไอ้พวกบ้าโอ้ยดรอปยาไอ้นี่มันได้เวิร์มโพเฮ้ย ไอ้เดี๋ยวจะตายก่อน
โอ๊ย
วิ่งน่าจะเร็วกว่า
กว่าจะมาถึงตรงขอบนี่คือ จะตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
มา
อ่ะ
กินยากดตัว
อ่ะ
B กัน
กดตัวบี
B
ดี
โอ้โห
ลาวาลาวา
โอ้ลวกลวกลวก ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
เร็ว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 เดี๋ยวยาหมด
เตรียม
เร็ว เดี๋ยวยาหมดฤทธิ์
มาละมาละ เฮียลืมเอาระเบิดพึ่งมาช่างแม่งเถอะ ทิ้งก็ได้วะ
ช่างแม่ง
ไม่ทันละ ลืมเลยว่าลืมไป ดูมินิแมปมาแล้วกัน
บอสอยู่ไหน
นี่ไงดูมินิแมปเอานะ โอ้โห
สู้แบบ สู้แบบไม่มองหน้า
โอ้โฮ หนูเห็นแต่แขน จริงเหรอ?
น่ารักเหรอวะ
เอ๊ะ
โอ๊ะ
just
โอ๊ะ
แต่ถ้าอีเรียวไลท์นี่ไม่คนไม่น่ารักเลยนะไปเห็นคนทำแฟนอาร์ตอ่ะโอ้โหเฮียแม่งโคตรน่ากลัว
อุ๊ยป้าหนูใกล้เกินไปแล้วอะ
คือมันทำได้หลอนมาก
ถอย
ถอยดิลิน
สายเวทถอยมาสายเวทถอยมาสายเวทถอยมา
สายเวทไม่ควรอยู่ข้างหน้า นี่ดูพวกพี่เนี่ยอยู่กัน3คน
เดิน moonwalk อยู่เนี่ย เออ
เลือด ระวังเลือด
ขวดเลือด
อุ้ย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  ไปไกลไปไกลไปโอ้ไปกันไกลเลยไหม
ขวดฮิวรียังไม่รีนะ
บอสระวัง บอสไปไกลเลยก็ได้ไปฮิวไปฮิวไม่ใช่ไปฮิวเดินก่อน ไปไกลๆก่อนอะ
เดินไปไกลไปไกลเลยให้ฟื้นเลือดมันฟื้น
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวทางนี้อยู่ข้างใน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็น่าจะ
ว้ายไม่โดนเลยอุ้ยอุ้ยอื้อหือ
เอาลูกลงลูกลง
สายตาฉันเร็วไม่ต้องห่วงเฮ้ยอะไรวะ
ลูกลง ค่อยกระเถิบถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่โดนไม่โดน สายตาฉันไวไม่ต้องห่วง โอ้โหโอ้โหเหี้ยตัวเนี่ยเอ้ยโดนจนได้ โอ้ยมันจะครึ่งแมปแล้วมั้งเนี่ย
เจ็บ
โอ้
ครับ
โหมันเริ่มเร็วมันเริ่มเร็วโอ้โห
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ดีนะทำทางเผื่อไว้
ไม่ทันแล้ว
ตอนแรกคิดว่าโหน่าจะมี damage ช่วยกันได้ ใช่มัน5 คน โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันไวขึ้น
ไวยังวะ
มัน
อุ้ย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 
รู้สึกเหมือนจะตาย
จุดนี้นะครับใครมีสัตว์ขี่นะครับกรุณาใช้ด่วนๆ
รู้สึก
<laughs>
ยังไม่ทัน
นี่อะไรเล็กเล็กเล็ก
<laughs>
ว่าหนูน่าจะเอา
เล็กเล็กเล็ก
บ๊ายบาย
กระต่ายให้ฟ้า โอ้ my god
เออต้องแบกละพวกเรา ไอ้สวย
เรียบร้อย
อุ๊ย ทำไมถึงต้องตายก่อนที่มันจะตาย
ผมรูปปั้นหน่อยดิ
บอกเลย กำลังจะตาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอ้ย
โอ้อะโอ้โหตรงนี้เป็น hollow เลย
เยี่ยม ฮอลโลฮอลโล แต่ไม่ฮอลโล ได้ได้ได้วาร์ปลงมา เสร็จแล้วเย
อ่า
่ หายหมดแน่นอนเย่
เย้ใครขโมยคอยหนูไปใครขโมย
<laughs>
silver หนูไป
โอ้ย เร็วรีบรีบรีบเกิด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 เร็ว
โอ้ยเชี่ย เร็วๆหน่อย คนด้านล่างเขาจะตายกันหมด
ไหน
ตรงนี้เป็น hollow อ้าว ไม่เอา
น้องเรียนมาเอานี่หรือยังถุงหรือยัง หลุมศพใครวะเนี่ย
โอ้ยน่าจะได้ไปแล้ว สดลีเอง
นี่เลมอนกลับเลยกลับเลยกลับเลยไม่อยู่ละ
ผมหมดใครมาเมายังเมายังจะได้กลับ
มาแล้วมาแล้ว
ลินอ่ะ เร็วๆ warp มาสิทำไมกระโดดลงมาแล้วไม่
อ่า
warp มาหรอก อ่ะครบแล้วกลับ
กลับเลย
อุ้ยเกือบโดน
ไม่ได้นี้มาด้วยอ่ะโชคดี
เอาแล้ว หนู
โคตรอันตรายหูเลือดมึงเท่าไหร่เนี่ย400กว่าเฮ้ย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 
No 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 no
อุ้ยนอนตะขาบตะขาบ
เจออะไรกัน
โอ้ยต้องกลับแล้วต้องกลับแล้วอันตรายมากตรงนี้เฮ้ยตรงนี้น่าทำที่ฟาร์มโซมากเลย เฮ้ยรูน
แอก
บอส
อ้าว
บอสรูน
แอก
ฆ่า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 
กำลังดูของอยู่เลยโอ้
ตีไว้ตีไว้
ชุดรูน
เพื่อนตีไว้ตีไว้อย่าให้มันวัดเดี๋ยวเราตามไป
โอ้โฮ 15โก
ตีไว้ฮะอย่าให้มัน warp อ่ะเพราะมัน warp มันจะไม่ warp ถ้าโดนตีอะ
เอ้า
เอา มามาถึงก็ตายเฉยเลย
เพื่อนเราอยากได้ชุดมันเราอยากได้ชุดมัน
ตะ ตะ ตะเป็นไรวิ่งใส่เหรอ
วิ่งใส่
<chuckles>
โอ๊ยโอ๊ยร้อน
นี่
มันได้ 100% มัน
ใส่
drop 100%อันนั้นอะ
โคตรเท่
อืม
มันไม่มี damage หรอ <laughs> มันเป็นชุดใส่เท่เฉย
โซฟไนท์สุดยอด
เหี้ยมันกระตุก เฮ้ยรูนไอ้เหี้ยรูนเกิดอีก เล็กตีเล็ก
โอ้ โอ้โฮ เลือด 1,800 โอ้โฮ
เอาวะหมวกอีกหนึ่งใบ
เหมือนเห็นแสงอะไรอยู่ข้างล่าง
ขอตังค์แล้วกัน
ตาย เดี๋ยวจะเล่นสายเล้งคู่กับ เอิร์ธเอง
ใครมันตีหนูเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ลินกับเล็กก็เล่นสายเวทไปบอสก็แทงคนเดียวไป
รับจริงเลยเยี่ยม
ไม่ เป็นไร เราว่าเราจะเล่นเป็นซับให้ Summoner
อารินอยากเล่น healer ไง จริง
แต่หนูว่าจะไปเป็นสาย healer แต่ว่าหนูจะไม่สละผึ้งหนูเด็ดขาด
เอ้าเพิ่ง
<chuckles>
ท้ายเกมมันก็ไม่ได้แรงแล้วนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออหนูชอบอะทำไมอะ
โอเคโอเค
เอาส่วนตรงนี้ออกก็น่าจะได้แล้วมั้ง
เอาไว้ติดตัว
อ่ะ
อุ้ยเหี้ย
อ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยมันเป็นไอเนี้ยมันเป็นรถเกาะ
อีกแล้วเหรอ
ดูด้วยดิ
Golden Shower กับไอทอ
พึ่งหนูแทบไม่เข้ามาแล้วน่ะ มันโคตรถึก โอ้แต่คนปล่อยพึ่งไม่เห็นไม่น่าจะเห็น ผลงานตัวเอง เพราะว่าปล่อยไกลเหลือเกิน
อืม
จะตายแล้ว
นี่ขนาดว่ากินยาลดหมดแล้วนะเว้ย เฮ้ย drop Soul of Night สวย
โอ้โห
เอาตรงนั้นออกหน่อยระเบิดได้ปะ เฮ้ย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 
โอ้โอ้
โอ้
อ้า มา Hardmode
มานาหนูจะหมดแล้วอะ
แกไม่ได้ใส่ mana flower ไง
ใส่ mana flower แล้วก็เก็บ
ไอ้เหี้ย
mana ไว้ในตัว เดี๋ยวมันจะเติมให้อัตโนมัติ
เนี่ยดูของพี่เนี่ย
Mana Flower หนูใส่ไว้อยู่อะ
แต่แกไม่มีขวด mana ไงแกต้องมีขวด mana เนี่ยเห็นปะ
จะหมดแล้วอะหนูใช้จนจะหมดแล้ว
ที่จะกินมานาอัตโนมัติ
อ่าคุณเล็กช่วยออกห่างจากบ้าน
ธนูเพื่อนธนู
โอ๊ยโอ๊ย
หน่อยจะได้ ให้ปาร์ตี้เกิลกับหัวโล้นมัน warp
โอเค
กูสุดจะทนละเอานี่ไปเดียกไอ้พวกเหี้ย
อะ
เอา
<laughs>
กูโดนอะไรวะ
เอาไปแหลก <laughs> เรียบร้อยเลย
โดดลงมาก็ตายอ๋อโดนไฟเผา สายเวทมันเปาะอย่างนี้เนี่ย
เกาะบางมากอะ
ไปเล่นสายไอ้นี่ดีกว่ามั้งเนี่ยสายเล้งเนี่ย เออเราไปฮิวก่อนดีกว่า
โดนไหมโดนไหม
โอ้โห ข้างล่างนี่
สองโกไอ้บ้าเอ้ยฮิวอะไรวะเนี่ย
น่าเลย โอ้น อุ้ยได้ไอ้นี่เว้ย
กูล้มศพให้หน่อย
ของดีนี่หว่าสำหรับสาย melee
มา
เอ้ยสายอันนี้มันของสาย
มามีมาอีกตัวแล้ว
magic นี่หว่าเพื่อน
ไหน เฮ้ยแจม
เอาไป
อ๋อ
ให้ใคร
อารินใช้ไหมถ้าอารินไม่ใช้พี่จะใช้
หือ
ใช้มีดเปล่า ของดีนะเนี่ย
อะไรเหรอ
มีด
ไหนไหน
นั่นน่ะ
เออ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 
โอ้ โอ้โห ตัวเล็ก โคตรแรงนะมีดไอ้มีด magic อะโคตรแรง
แรงให้
คนแรงแต่
ถ้าใช้ให้เป็นนะ
เหรอ
มันไม่ auto swing อ่ะ
โอ้
ง่าย
ต้องเลงเองอะ แต่แรงมาก
เอ้าเดี๋ยวกูไปตีนะ
โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เห็นอะ
รอกูมีของก่อน
อ๋อ
อ้าว
36โก
อ๋อ
อุ้ย
อืม
อะเฮือ
ไม่ขึ้น
ลงไปเก็บอะไรได้ไหมเนี่ย
ได้ตีนะ
เก็บตังค์แป๊บ
อ๋อไปไหนอะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โห
มันลดเกาะไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะตัวอันตรายมันชอบลดเกาะ สายลิงก์มันดีอย่างนี้นี่เอง ทีหลังต้องเล่นละ
คือต้องเล่ นเล้งก่อนตอนนี้
ใช่เอ้าเฮ้ยไอ้นั่นเกิด สวยลุง
สวัสดีครับ เรียบลุงขายอะไร
ขาย format C โอ้โห20โกเลยเหรอ บอส
ฟอร์เมติก เอ้ย ฟอร์แมตซี
บอสเราทำอันนี้ให้ไหม เพื่อนเอาไอ้นั่นของเพื่อนมาหน่อยโยโย่ของเพื่อนมาหน่อยไปไหน
อ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเรามานะ
เพื่อนอ่ะ โอเคเพื่อน อุ้ย
เดี๋ยววะ
อ๋อ
นี่ไง
แมงมุม
เฮ้ยอย่าเดินไปดิ NPC NPC เฮ้ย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 เดี๋ยวก็แตกเฮ้ย
มา
โหล อุ้ยข้างล่างมีโกเลมด้วย
เอาไปนี่
มารังแมงมุม
จ้า
นี่เพื่อน ดูนะเพื่อนอยู่ไหน
รังแมงมุมเลือดมัน1,500เลย
อยู่ข้างล่างเพื่อน
1,050เลย
อ่ะ เราอยากให้เพื่อนใส่อุ๊ย ยังไม่ได้อธิบายอะไรเลย
ใส่โยโย่กบเหรอ
อืม เพื่อนใช้โยโย่ถูกแล้วใช่ไหม
มา
ใช่ใช่
เราอยากให้เพื่อนใส่นี่ใน accessory ด้วยแทนอะไรก็ได้ชิ้นหนึ่ง
โอเคโอเค
เอาไป ใส่ใน accessory นะ
โยโย่
มันเยอะจังวะมีไอ้นั่นอยู่ข้างล่างด้วยอะ
โยโย่แบ็ก
เล็กระวังเด้อ
แทนโลด
พวกหนูมีแมงมุมอ่ะเลือดมันตั้ง1,000เลยอ่ะ อีเยอะแยะเลย
เล็กไปฟาร์มขาแมงมุมดิ เจ้าต้องการแมงมุมไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเพิ่มระยะโยโย่เหรอ
โอ้เหี้ยไอ้พวกอ๋อมึงไป
มาถึงอยู่ดี
เอ๋
โอ้ สี่ตัว ห้าตัว
โคตรถึก
อืม
ล็อกโกเลม
วะ
ยา
เลือดสาด
โคตรล็อกเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ my god
เฮ้ยได้หัวมันมาด้วยปะ
อันนี้เพื่อนซื้อโยโย่โกไปคราฟแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราซื้อไปค้าให้เพื่อนได้ไง
โอ้50โกเลยนะเพื่อน ยังแพง
หนูดูอ่ะมันจะเข้าปะ
เออ เดี๋ยวเราจะทำด้วยเพื่อนไม่ต้องห่วง
เชด สุดจะ
ไม่ไหวแล้วไม่อยากเล่นละสายเวทเปลี่ยน เล็กมาเปลี่ยนสายกันเพื่อนเล่นเวท เดี๋ยวตอนนี้จะเล่นมีลีเป็นเพื่อนนี่ นะบอสนะ
ซับบอลแล้ว เป็นซับแล้ว <chuckles>
เราควรปักท็อตไหมปักได้ใช่ไหม
งั้นเล่นเวทเดี๋ยวยาว ปักทอดอะปักก็ได้ จริงๆเราควรเอาไอ้ เทียนนั้นอะมาปักนี่เทียนเนี่ย
ไอเทียนที่มัน เพิ่มอัตราการเกิดมอนอะนะ
เออ
แค่เดียวไม่พอ
แล้วก็ ไม่เราต้องมาอยู่ตรงนี้ไงเราต้องอยู่ในจุดที่มอนมองไม่เห็นเอ้ยข้างบนอะไรวะอ๋อ
โอ้ยแฟร์อะไร
งั้นเอาแบบเดิมก็ได้มั้งตรงนี้
โอ้โหธนูเพียบ
ลงมาตรงนี้ก็ได้ นี่
โอ้โหแรงจัดโอ้ยเพื่อน <laughs> อู้
มากัน
อู้ อู้
มา ใจจริงคือต้องการแร่ระดับ3ไป
แม่วางเอาไปเลยครับ
ระดับ2เป็นแค่ทาง
ไทเทเนียม วีนิดไทเทเนียม
หนูมีอยู่กี่ก้อนนะ
อุ้ยโยโย่มัน
อยู่ไหนแล้วอะ
auto ให้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ให้มัน auto ให้เพื่อนแต่มันก็ต้องมีระยะกลับของมันอยู่นะไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดไง
น้ำแพลตินัม
ก็คือโกงอ่ะโกงระดับหนึ่งอะ
อะไรวะเนี่ย
มันจะมีโยโย่บางชนิดที่ ไม่มีวันกลับถึงเจ้าของเขาเรียกว่าเวลาเพื่อนใช้โยโย่ใช่ปะ
ใช่ใช่
มันจะมีโอกาสที่โยโย่มันจะ ดีดกลับ กลับมาที่ตัวเราอ่ะแล้วเพื่อนก็ต้องตีใหม่อ่ะประมาณนั้น
ว้าว
เห็นนะ แต่บางอย่างมันก็ไม่เป็นไงอย่างเช่น
อุ้ย
Terraria เป็นต้นอุ้ย
วาร์ปไม่ทัน
อืม
โอ้โห
ไม่ใช่ไกลเกินเลย
ข้างล่างนี่โคตร a lot of money สวย
อ่า
เดี๋ยวป้าจะพีชีพนะ
เฮ้ยนี่ไงอีกอันนะ โอ้ย
เออ
ตีอัพตีอัพพึ่งไว้นะ
ว้าว โอ้โหดูดิลงไปข้างล่างทีเดียวได้ตังค์มา50โก
อ้าวป้าไปแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป คือรีบอันนี้ไงรีบวาร์ปหนีมันอันตราย อุ้ยได้เนี่ยไม่ได้โอ้โห Destroyer ว่ะสนใจเพื่อน
เออ
เพื่อน
<coughs>
เราปิดเซิร์ฟเลยนะถ้าเพื่อนเรียก
<laughs>
อย่ามันโหดเกิน
เก็บที่เรียกไว้ไว้ไหนเนี่ย
มันคือ master mode ไว้อันเนี้ย
อ้าวมันมาตกที่เดียวกับหนูอะ
มาแบ่งความโชคดี
ที่เหลือไม่ สักเท่าไหร่
อุ้ยปลาพีระไม
เฮ้ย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 เชียร์แล้วเชียร์แล้ว
ชะปุย
หนึ่งโกเลย
เชียร์แล้ว
เฮ้ย
เชียร์แล้วโอ้โห alert alert แล้ว
Destroyer
alert แล้ว
Destroyer มากลับบ้าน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 
กลับบ้านไอ้สัสเฮ้ยกลับบ้านให้หมดทุกคนเลยตอนนี้
โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
เหี้ยตัวโหดมาซะด้วยมึง
Destroyer
เปลี่ยนเอาของแป๊บ เปลี่ยนอันนี้น่าจะเอาออก อาวุธเวทค่อยว่ากัน เหี้ยเอาออฟอะไรก็ยังไม่ได้ออฟเลย
งานมางอกแล้ว
ตีเฮ้ยนู่นไปเทปฝั่งซ้ายบ้านไอ้ฝั่งขวาบ้านขวาสุดเลย ไม่งั้นพยาบาลอะไรตายกันหมดแน่ ไม่ ยืนดูตัวเองนะโอ้โหแล้วพระจันทร์เต็มดวง มาเร็วมาเร็วมาเร็วอย่าช้าอย่าช้า
กำลังวิ่งครับ
สู้แถวนี้มาสู้แถวนี้ถ้าไปสู้แถวบ้านคือยังไง NPC ตายหมด
ในโจเซฟ
อะไรลองอาวุธใหม่
มาแล้วมาแล้ว ไอ้เมฆสายฟ้า
ไหนอะ
drop ไหมไม่ drop
โอ้โอ้โอ้ what
นั่งไงมา
โดน werewolf ตบแตก
อุ๊ย
โคตรแรง อะไรวะน่ะคือพระจันทร์เต็มดวงพอดี
Oh my god
ยังไม่ทันได้สู้
พ็อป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 
ก็แตกก่อนซะแล้ว
15 โกหนูยังไม่ทันได้เก็บ
ไปเก็บพ็อปมันหน่อย
โอ้โห โห พี่แกยิงอย่างรัวใช้โยโย่ไม่ได้นอนจังหวะนี้ โอ้โห ทีละหนึ่ง damage
อันตรายเนี่ยไอ้พ็อปเนี่ย
โอ้โหลูก
damage
โอ้โห แค่ลูกมันก็โหดแล้วเพื่อน
โหดดิ
นี่มันเพิ่งตื่นอะหนูเพิ่งตื่นอะไอ้หมอเนี้ยมันเดินเข้าบ้านหนูมาเลยอะ
ไอ้ werewolf ปะอย่างหลังแรงเลย
ใช่ คนที่ไปสปอนเกิด
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ทางนี้ก็เหมือนกัน
ของไม่พร้อม
ไอ้เหี้ยรำคาญ
ใช่เรายังของไม่พร้อมกันเลย เกาะยังไม่ได้ทำใหม่เลยบื้อละ
ไงได้มันเกิดเองอะ
เกิดเองตามธรรมชาติ
บวกกับเมื่อกี้ FPS ตกฮวบเลย
โอ้โหโอ้โห
เอื้อ
โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้ไม่
ฝันร้ายชัดๆ
ไม่
นี่มันฝันร้ายชัดๆ
โอ้ไม่
เป็น
โอ้ไม่
ยังไงล่ะ นี่แหละความน่ากลัวของมัน เรายอมแพ้ก่อนไหม แล้วเราค่อยว่ากันอีกที
ใช่ใช่ใช่
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพื่อน ตอนนี้
เนี่ย
จริงๆถ้าทางนี้ได้คาถาเมดิโอมาน่าจะพอยื้อได้ไม่เป็นไร
ถือว่ายอมก่อน
พอยังไม่วะไอ้เหี้ยมันยังไม่ไปอีก
คือมัน
ตั้งหนูอะ
werewolf ด้วยไง werewolf ก็ยังโหด
ตายพอละตายตายตายฆ่าตัวตาย
แม่โพรบมันไม่ยอมไปเนี่ยสิ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ
แล้วก็
bye bye นะ
ไปเลย
แล้วกลับมา
อย่ากลับมาอีกเลย
แล้ว กลับมา
<laughs>
<laughs> ไม่จบไม่สิ้นวะ
โอ้ไม่
<laughs> โอ้ยเอาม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 า
เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มันเด
ที่ให้
โอ้
ธจุดเกิดปะเนี่ย
กลายเป็น
เกิดเป็นสุสานไปแล้วอะ
ตอนนี้ ศพเยอะจนเป็นสารแล้วตอนนี้
หนูยังไม่ทันได้เดินเลย
เอ้า
หน้าตั้งศาลเจ้าตอนนี้
จุดเกิดแล้ว
เอา
อ้าวตัวอะไรเพื่อน
ใครโดนไม่ไม่ไม่
บายโกด เอิร์ธ
บายโกด
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้